เดี๋ยวนั่งไงอยู่คนเดียวนะ เออไก่เอ้ย ผมบอกมึงแล้วเรื่องความรักอ่ะอย่าไปคิดอะไรมากมายกับชีวิต
กูจะปวดแขน
เอ้ยเป็นไงวะ ลูกน้องรักไก่เสียอกเสียใจเรื่องอะไรมึงวะเรื่องความรักไงบอกแล้วอย่าไปคิดอะไรมากมายกับชีวิตเรื่องความรัก คนเราต้องมีการ ประสบการณ์แห่งที่ดีๆเรื่องความ
เพื่อนอย่าเสียอกเสียใจเลยมันเป็นที่อะไรนักหนาวะ
เยอะๆกูอยู่คนเดียว
พี่
มีอะไรวะ
เป็นอะไรไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เสียอกเสียใจใหญ่เลย
เหรอ เสียใจเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้กัน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์เองเฮ้ยเอ็งอยู่นี่แหละขอบใจมาก โอ้ยมันเสียใจเรื่องอะไรเนาะ อยากรู้จริงเลยวะ เดี๋ยวนั่งไงอยู่คนเดียวนะ เออไก่เอ้ย ผมบอกมึงแล้วเรื่องความรักอ่ะอย่าไปคิดอะไรมากมายกับชีวิต
กูจะปวดแขน
เอ้ยเป็นไงวะ ลูกน้องรักไก่เสียอกเสียใจเรื่องอะไรมึงวะเรื่องความรักไงบอกแล้วอย่าไปคิดอะไรมากมายกับชีวิตเรื่องความรัก คนเราต้องมีการ ประสบการณ์แห่งที่ดีๆเรื่องความรักก็ต้องมีเสียอกเสียใจมั่งเสียความรู้สึกนะจำลูกพี่ไว้ลูกพี่ เคยเสียอก เสียใจมาก่อนเรื่องความรักเรื่องนู่นเรื่องนี้หลายๆอย่างแม้กระทั่งผู้หญิงก็เคยทิ้งลูกพี่ไปลูกพี่ก็เคยเสียใจมาแล้ว แล้วลูกพี่เตือนให้เองให้เข้าใจให้ฟังนะว่าลูกพี่อ่ะ เคยเรื่องความรักเคยเสียใจมาเยอะแยะ แม้กระทั่ง รักจริงหรือไม่รักจริงอ่ะเสียใจมาหมดแล้ว จำคำสอนของลูกพี่ไว้แล้วเข้าใจไหม เดี๋ยวลูกพี่จะบอกให้เองให้เข้าใจ เฮ้ยไปแต่ตอนไหนวะ ทำไมไม่บอกกูเลยสักคำว่ามึงไปไหน แล้วกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้โห เป็นจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย หนีมาก็ไม่บอกกูเลยสักคำนึง โอ้ยพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวความรู้สึกจริง มาอะไรเมื่อไหร่ไม่บอกกูเลย กูอยู่คนเดียวไอ้บ้าเอ้ยถูกแล้วมึงเสียใจเรื่องอะไรวะ ฮะ
ผมเสียใจครับลุงไม่ยอมออกสักที
ลุงไหนวะ
ไม่รู้ครับ
ลุงไหน
ลุงตู่
หายไปทำไม
รักกันกลมเกลียว
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นน้ำกันกว่าว่ะ
เออ
เดี๋ยวลูกพี่เขาตามไปที่หลัง
ไป
อดก็ได้แล้ว ไปหาสาว
เออไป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 
สาว80
ไปไปไป
ๆอายุ80อะนะ
เออ
สเปคไอ้ตองเลยเนี่ย
เออในทวิตมันอะโอ้โหไม่เรื่องไทย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชมใน
และพี่ดัน
ในสองเส้นทางผมนะครับในทาง TikTok กับทาง YouTube นะครับผมทาง YouTube ผมก็สามารถติดตามได้นะครับ ช่องตี่สายเกรียนนะครับผมส่วน TikTok ก็ช่องตี่สายเกรียนเหมือนกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกระทืบไลค์กันมาด้วยนะครับผมวันนี้พวกผมไปก่อนเลยครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ